มาตามต่อครับผม ฝั่งนี้ก็ยังขุดไม่เสร็จครับฝั่งนี้ติดอีกแล้วครับ ไปดูกันต่อครับ ที่บ้านบกเตา ตำบลเบิดครับ รัตนบุรีสุรินทร์ เป็นยังอีกครับนั่น เป็นยังอีก ติดอีกแล้วครับ เนี่ยดึงขึ้นจากตรงนี้ครับเกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้ว ติดอีกแล้ว เจ๊ใจไม่ดีเลยใช่ไหมเจ๊ <laughs> วิ่งมาลงเลยบอกครับ
ได้ครับ
โอ้โหวิ่งมาลงเลย
ไม่ได้ดิ้นเลย
เกี่ยวมาดีๆนะครับจ
จมแมปเลย
มลงธรรมดาเลยครับ
คาเบียร์เด้อ
จัดให้เลยครับผม
จัดให้
คาเบียร์
ต้องเป็นลังนะ
โอ้โหดูสิครับมิดเลย แท็กฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาครับลงหนัก ลงข้างหลังครับ นี่เกี่ยวมาลงอีกแล้ว เมื่อเช้าคลิปที่แล้วเนี่ยดึงขึ้นเองครับ คลิปที่แล้วเราดึงขึ้น รถวินดึงขึ้นครับ รถวินทีมของเสียอุ้ย เพิ่งจะดึงขึ้นแต่ว่า เกี่ยวมาลงอีกแล้วครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยดินแถวนี้ ส่วนฝั่งข้างหลังนู้นก็ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังขุด ทีมรถวินกำลังขุดดินอยู่ยังเกี่ยว โซ่เกี่ยวสลิงไม่ได้เลยฝั่งนี้จมอีกแล้ว แบบนี้รถเกี่ยวท้อแท้สิครับ ถ้าจะจมบ่อยขนาดนี้นี่โอ้โห ยังไงครับกำลังใจเนี่ยต้องมาก่อน งานนี้ก็ให้กำลังใจกันเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้ก็หยุดนิ่งอยู่ ไปดูฝั่งแมคโครต่อครับ ตัวเล็กไปดันตูดรถเกี่ยวเร็ว ดันตูดรถเกี่ยวข้าว ไม่ร้อนบ่ ร้อนไหม ร้อน มาดูฝั่งนี้ต่อครับ ฝั่งนี้ทำอะไรครับ
ก่อไฟก็อันไปเป่าเจาะ ต่อแก๊สทำหูลาด
อ๋อ
ตัดช่วงล่างออกก่อน
ตัดช่วงล่างเลยบ่
ครับตัดช่วงล่างขึ้นก่อนครับ
เอาแต่ข้างบนขึ้นมา
ช่วงล่างเอาไว้ก่อน เกี่ยวข้าวเสร็จถึงจะมาเอาช่วงล่าง
อ๋อ จะไว้นี่ก่อนใช่ไหม
เอาข้างบนออกไปก่อนเลยครับ แล้วรถเกียร์ใหญ่เข้ามาแล้ว
ช่วงล่างไม่มีรูที่จะเกี่ยวโซ่
ไม่มีครับ
ต้องใช้
ต้อง
อุปกรณ์ตัดครับ
อุปกรณ์ครับในการ
ช่างอุ้ยนี่มีพร้อมทุกอย่างเลยเนาะ
มีก็มี
หมดฤดูการเกี่ยวข้าวนี้ งานหลักคือทำอะไรต่อ งานหลัก
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เลี้ยงเมียหน่อย
FC บอกว่าเอาวัวกินน้ำแล้วยังมานี่
ว่าแต่มาคนอีโก
โอ้แผนกมุดครับ มาจากบ้านกวดบุรีรัมย์ครับ
อย่าไปบอกเขาด้วย
เจ้าได้ละบอกเองอ่ะ
มาจากอำเภอปะค่ำ
เสียบ้านเขาเบิด
จากบ้านขี้เหล็กอำเภอบ้านกวดครับ
เอาดีแล้วมารถเขายังติดลมอยู่ว่ะ
ขึ้นเครื่องมายังดีเลยนะ
โอ้เขาจ้างนั่งเครื่องบินมาพุ่นตัว
พูดก็อีกทีเด้อนี่จัดให้ดอก
ช่างอุ้ยเป็นไงฝั่งนู้น ดึงขึ้นแล้วติดอีกแล้วนั่น
ได้อยู่ได้อยู่
มีหยังกะค่อยว่าค่อยจ้ากัน
อ๋อ ค่อยคุยกันทีหลัง
เอาเลย
ตอนนี้ก็ภารกิจก็ยังอยู่ที่เจ้าโกเบโก้ PC 120 คันนี้ครับ
โคมาสุ
ไอ้นายไปยืม เอาคนออกก่อนได้ปลาให้เราเดี๋ยวห้องมันไม่โคตร
กองเชียร์เยอะเลยวันนี้
เอาห้องคนออกก่อนได้ปลาเอ้ยทั้งช่วงล่างไปมาเอาคนละแรงคนละ
บ่กล้วยก็บ่กล้วยให้ข่อย
ก็ได้อยู่ว่ะ
ได้อยู่เฮ้ยเขาไปคุยข้างในเขาไปอีก
เที่ยนไอ้นั่นที่นาย
ฮะ
เอานั่นรถตกลงประจำเขาเลย
โอ้ยอีกโอ้ยอีก
อาชีพเขาเดี๋ยว
โอ้ยข้างในเขาไปอีก
ไปตกอยู่สนมแล้วเมียเขาแก้ห้องไห้เนาะสิฟ้าแล้วกุ้มเอาขึ้น
ฮะ
คันใดล่ะคัน
กันกล้องนี่พาไปอยู่น้ำ
เอ้าขอส่วนรถเด้อ
ฮะ
ขอส่วนรถ
มันตัวบริษัทมันเบิดเนี่ยสอง
แถมโป้ไปเนี่ยแต่ดีแท็กเขายังมีโป้
บ่ยากบ่ยากค่าย อยู่กับผมค่ายบ่ยาก กันพ่อขึ้นทั้งเราเลยเจือก
นอนขุดเลยครับตอนนี้
แกน ไปไต่ให้แกนแห้ง จกจกเขาไว้นั่งในอย่าไปขวดอะไรลูกพี่
ช่างอุ้ยมุดเข้าไปแล้วครับ
เว้นออกโทรศัพท์อยู่
เอ้ยน้ำมันขวดนึงเนาะน้ำล้างกิน
เวียดนามหลายกว่านี้
เอาเบียร์มาขวดนึง น้ำล้างบ่
มันสิไปได้บ่ล่ะเอาบอกตีกับบัวขาวจะบ่ได้เบิ่งหรือว่าครับ
โอ้
มันลุ้นไฟนั่นน่ะจับไปแล้ว
เอาเวียดนามเขาจับหมดเนาะหยุดหมดเลยท้องใหญ่กว่านี้
ดีเฮ้ยแขนอะไรจะอยู่ไปไปสิ
ว่าเห็นมันแขนน้ำมือน้ำปูเขา
กองหูอยู่
ขายาเสพติด
มันมาจากนรก
นี่เขาขอท้องหมดเลย ตบเปิด
เจาะรูภารกิจต่อไปเจาะรู เพื่อที่จะเกี่ยวโซ่เกี่ยวสลิงครับ
น้ำก็เอาน้ำกินมาเลยครับ ขายอยู่เนาะต้มนี้ก็เป็นแบบเมื่อย
ช่างอุ้ยกำลังเจาะครับ เจาะช่วงล่าง มันไม่มีรู
ของตัวอยู่อยู่ฝั่งคุณ
เป็นเจ้า โคมาสุนะครับ ขออภัยนะหลายคลิปแล้ว ตื่นเต้นเหลือเกิน พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวให้เวลา ช่างอุ้ยนิดนึง นะครับ โทรศัพท์เข้าอีกแล้วผม เดี๋ยวตามต่อกันครับ